วันนี้ชวนทุกคนมาทำวิปครีมผงด้วยกระบอกอัดแก๊สกัน ทำง่ายแถมยังประหยัดต้นทุนด้วย และที่เราใช้วันนี้จะเป็นของยี่ห้อ Softwhip วันนี้เป็นแบรนด์ไทยที่มาแรงสุดๆ ตัวนี้ราคาดีมากแถมยังมีอย.ด้วย หนึ่งกล่องก็มีด้วยกันถึง สิบ หลอด ตกหลอดหนึ่งไม่ถึง สิบ บาทเลย มาพร้อมแล้วก็ไปทำกัน เราจะใช้ผงวิปครีม หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมนะ แล้วก็ใช้กับน้ำเย็นจัด สามร้อย กรัม จากนั้นก็จะคนให้เข้ากัน แต่ไม่ต้องคนจนขึ้นฟูนะ เสร็จแล้วเราก็จะกระบอกที่แช่เย็นจัดมาใช้ เข้าไปจนหมดได้เลยปิดฝาให้แน่นสนิท วันนี้เราจะอัดแก๊สแค่หนึ่งนัดเท่านั้น วิธีใส่ต้องเอาตูดลงแบบนี้นะ แล้วก็คว่ำขวดจะใส่ได้ง่ายขึ้น จนได้ยินเสียงแก๊สออกมาแล้วก็เขย่า ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้ง แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะพร้อมบีบใส่เครื่องดื่มที่เราต้องการได้เลย ที่ทำอยู่นี่แค่ สาม นาทีก็เสร็จแล้วนะเนี่ย แล้วเนื้อวิปคือนุ่มมากละมุนละลายในปากเหมาะกับการทำเครื่องดื่มสุดๆ แต่ถ้าใครอยากได้เนื้อแน่นกว่านี้ให้อัดเข้าไปเลยสองหลอดเร็วอร่อยและประหยัดต้อง Softwhip กล่องชมพู